สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับพี่จ๋าอีกแล้วนะคะ ในรายการแชร์ไว้ในใจ podcast รายการที่จะช่วยเยียวยาใจ และเติมพลังให้กับชีวิตของคุณในทุกๆวันค่ะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าทำไมเรื่องเดิมๆ เจ็บปวดเดิมๆ ถึงวนกลับมาหาเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนเราติดอยู่ในวังวนที่ไม่รู้จะออกยังไง บางครั้งก็รู้สึกเหนื่อยล้า จนอยากจะยอมแพ้ไปเลย วันนี้พี่จ๋าจะชวนคุณมาหยุดวงจรความเจ็บปวดเหล่านั้นค่ะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการรักตัวเองให้เป็น เหมือนเกราะป้องกัน เป็นภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งที่สุดในชีวิตของเรา เพื่อให้เราพร้อมรับมือกับทุกสิ่งที่จะเข้ามา ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เราก็จะยืนหยัดได้อย่างมั่นคงค่ะ เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะคะ เพราะวันนี้พี่จ๋าจะพาทุกคนไปสำรวจโลกภายในของตัวเอง และค้นพบพลังวิเศษที่คุณมีอยู่แล้วในตัวค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ส่วนที่หนึ่ง ทำความเข้าใจวงจรความเจ็บปวด Understanding the pain cycle ทำไมเราถึงเจ็บปวดซ้ำๆ บาดแผลในวัยเด็กหรืออดีต การไม่ได้รับการยอมรับ การถูกทอดทิ้ง ประสบการณ์เลวร้ายในวัยเยาว์ที่ยังคงส่งผลต่อปัจจุบัน ความคาดหวังจากผู้อื่นหรือสังคม แรงกดดันจากรอบข้าง การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การพยายามเป็นในสิ่งที่คนอื่นอยากให้เป็น การยึดติดกับอดีต ไม่สามารถปล่อยวางความผิดหวัง ความเสียใจ ความโกรธแค้นในอดีตได้ การแสวงหาความรักจากภายนอก การคิดว่าความสุขหรือการเติมเต็มชีวิตต้องมาจากคนอื่นเสมอ การละเลยความรู้สึกตัวเอง ไม่รับรู้หรือปฏิเสธความรู้สึกเจ็บปวดของตัวเอง เก็บกดไว้ สัญญาณเตือนว่าเรากำลังติดอยู่ในวงจร พฤติกรรมซ้ำๆ เลือกความสัมพันธ์แบบเดิมๆที่ไม่ดี ทำลายความสุขของตัวเอง ผลักไสคนที่รัก อารมณ์ด้านลบเรื้อรัง วิตกกังวล ซึมเศร้า โกรธง่าย หงุดหงิด สุขภาพกายทรุดโทรม นอนไม่หลับ ปวดหัวเรื้อรัง ภูมิคุ้มกันต่ำ ความรู้สึกไร้ค่าหรือไม่คู่ควร ไม่มั่นใจในตัวเอง เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลา เคสที่ติดอยู่ในวงจรความสัมพันธ์ที่ toxic เพราะไม่เคยรักตัวเองพอที่จะออกจากจุดนั้น ส่วนที่สอง รักตัวเองคืออะไรกันแน่ Defining self-love รักตัวเองไม่ใช่เห็นแก่ตัว หลายคนเข้าใจว่าการรักตัวเองคือการเป็นคนเห็นแก่ตัว ไม่สนใจใคร ซึ่งไม่ใช่เลยค่ะ รักตัวเองคือการเห็นคุณค่าในตัวเอง การดูแลทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ การตั้งขอบเขตที่ชัดเจน การให้อภัยตัวเอง การยอมรับทั้งด้านดีและด้านไม่ดีของตัวเอง รักตัวเองคือการสร้างภูมิคุ้มกันให้ชีวิต เมื่อเรามีภูมิคุ้มกันที่ดี เราจะแข็งแรงพอที่จะรับมือกับเชื้อโรค หรือปัญหาที่เข้ามา ความรักตัวเองก็เหมือนภูมิคุ้มกันทางใจ ทำให้เราไม่เปราะบาง ไม่หวั่นไหวกับคำพูดหรือการกระทำของคนอื่นง่าย ๆ ประโยชน์ของการรักตัวเอง ความสัมพันธ์ดีขึ้นกับตัวเองและผู้อื่น สุขภาพกายและใจแข็งแรง มีความสุขสงบภายใน ตัดสินใจได้ดีขึ้น มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต ส่วนที่ สาม ลงมือปฏิบัติ สร้างภูมิคุ้มกันชีวิตด้วยการรักตัวเอง Practical Steps to Self-Love ขั้นที่ หนึ่ง ตระหนักรู้และยอมรับ Awareness and Acceptance ฝึกสังเกตความรู้สึกของตัวเอง จดบันทึกประจำวัน ทำสมาธิ ถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกยังไง ยอมรับความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเศร้า ความผิดหวัง ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นได้ ไม่ตัดสินตัวเอง ให้อภัยตัวเอง ทุกคนเคยทำผิดพลาด ให้อภัยตัวเองและก้าวต่อไป หยุดการวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง ปรับเปลี่ยนความคิดด้านลบเกี่ยวกับตัวเองให้เป็นด้านบวก self talk ขั้นที่ สอง ดูแลกายและใจ nurturing body and mind ดูแลสุขภาพกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ ร่างกายที่แข็งแรงคือรากฐานของใจที่แข็งแกร่ง ดูแลสุขภาพใจ หาเวลาอยู่กับตัวเอง ทำสิ่งที่ชอบ งานอดิเรก ฝึกสมาธิหรือเจริญสติ ฝึกการอยู่กับปัจจุบัน ลดความฟุ้งซ่าน ฝึกขอบคุณ มองหาสิ่งดีๆ ในชีวิต และขอบคุณมันทุกวัน หลีกเลี่ยงข่าวสารหรือสังคมที่เป็นพิษ เลือกเสพสื่อและเลือกคบคนที่ส่งเสริมพลังบวก ขั้นที่ สาม ตั้งขอบเขตที่ชัดเจน setting healthy boundaries เรียนรู้ที่จะปฏิเสธ เมื่อไม่สบายใจ ไม่พร้อม หรือเกินความสามารถ ปกป้องเวลาและพลังงานของตัวเอง ไม่ให้ใครมาเอาเปรียบ สื่อสารความต้องการของตัวเองอย่างชัดเจน บอกความรู้สึกและความต้องการให้คนรอบข้างรับรู้ ตัวอย่างเช่น การปฏิเสธคำเชิญที่ไม่ต้องการไป การบอกคนในครอบครัวว่าต้องการเวลาส่วนตัว ขั้นที่ สี่ พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง continuous growth เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พัฒนาทักษะ หาความรู้เพิ่มเติม ตั้งเป้าหมายเล็กๆ และทำสำเร็จ สร้างความภูมิใจในตัวเอง ออกจาก comfort zone ท้าทายตัวเองในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้เติบโต ขั้นที่ ห้า สร้างความสัมพันธ์ที่ดี Building healthy relationships เลือกคบคนที่ส่งเสริมและเข้าใจ หลีกเลี่ยงความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ การเรียนรู้ที่จะรักและได้รับรักอย่างเหมาะสม ความรักที่ดีต้องเริ่มต้นจากการรักตัวเองก่อน การให้อภัยผู้อื่น การให้อภัยผู้อื่นก็คือ การปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวด การรับมือเมื่อมีคนวิพากษ์วิจารณ์ เมื่อเรามีภูมิคุ้มกันที่ดี เราจะสามารถรับมือกับคำวิจารณ์ได้โดยไม่สะเทือนใจง่าย ๆ จำไว้นะคะว่า การรักตัวเองไม่ใช่เรื่องของการเห็นแก่ตัว แต่คือการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับชีวิตเราเองค่ะ เมื่อเราแข็งแรงจากภายใน เราก็จะพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความเศร้า หรือแม้แต่ความผิดหวัง การสร้างภูมิคุ้มกันชีวิตด้วยความรักตัวเอง ก็เหมือนการปลูกต้นไม้ค่ะ ต้องใช้เวลา ความอดทน และการดูแลเอาใจใส่ เริ่มต้นจากวันนี้ ทีละเล็กทีละน้อย ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่ได้เริ่มต้นก็ถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดแล้วค่ะ วันนี้คุณพร้อมที่จะหยุดวงจรความเจ็บปวดเหล่านั้น และหันมารักตัวเองอย่างเต็มที่แล้วหรือยังคะ จำไว้เสมอนะคะว่า คุณมีค่า คุณคู่ควร และคุณสมควรได้รับความรักที่ดีที่สุดเสมอ และความรักที่ดีที่สุดนั้น ก็คือความรักที่คุณมอบให้ตัวเองนั่นแหละค่ะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาในวันนี้ และอยากฟังเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยเยียวยาใจ และเติมพลังให้กับชีวิตแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามช่องแชร์ไว้ในใจ podcast ของเราไว้นะคะ และถ้าเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อยากส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับคนที่คุณรัก หรือคนที่คุณคิดว่ากำลังต้องการกำลังใจ อย่าลืมกดแชร์ออกไปให้เยอะๆเลยนะคะ ถือเป็นการส่งต่อความรักและความห่วงใยให้กันและกันค่ะ ใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับการรักตัวเอง หรือวิธีสร้างภูมิคุ้มกันชีวิตด้วยตัวเอง อยากแบ่งปันความคิดเห็น คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ พี่จ๋าจะรออ่านค่ะสำหรับวันนี้พี่จ๋าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรักตัวเอง และมีชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยพลัง และภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าในรายการแชร์ไว้ในใจ podcast นะคะ สวัสดีค่ะ